Shiba Inu นะครับเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะครับใน Coin Market Cap และปัญหานี้เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ขายไม่ออกสักทีเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับเนื่องจากวันนี้นะครับเรามาถึงเรื่องที่สำคัญนะครับคือ Shiba Inu นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับของ Shiba Inu เนี่ย ไม่ได้มีปัญหาแค่ข่าวนี้ข่าวเดียวนะครับ ปัญหานี้ข่าวนี้นะครับเกิดปัญหาหลักๆคือการรายงานผิดนะครับเครือข่าย เอาละนะครับฉะนั้นปัญหาเก่าๆเนี่ยเคยมีอะไรบ้างนะครับที่เหรียญต่างๆมีปัญหากับ Coin Market Cap ไม่ได้มีปัญหาแค่ชิบะอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีปัญหากับ Baby Doge ด้วยนะครับจนทำให้ ราคาของ Baby Doge นะครับมันไม่ขึ้นตามที่คนถือเอาไว้นะครับประมาณ 700,000 นะตอนนั้นนะครับและตอนนี้ชิบะก็มีคนถือประมาณ 1,140,000 กว่านะครับงั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า Coin Market Cap ในช่วงนี้นะครับก็ค่อนข้างบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนนะครับข้อมูลไม่อัปเดตเอาแหละนะครับข่าวในวันนี้มีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ Coin Market Cap เนี่ยเกิดเรื่องอะไรกับทีมงานหรือผู้พัฒนา Shiba Inu นะครับทีมงานพัฒนาของ Shiba Inu นะครับได้ออกมา โต้แย้งนะครับเพื่อทำให้ชุมชนของ Shiba Inu เนี่ยอุ่นใจนะครับเนื่องจากว่า เรื่องของเครือข่ายนะครับที่เป็นการ cross chain ที่เกิดขึ้นนะครับ ทาง Coin Market Cap เนี่ยเคยอ้างว่าเครือข่ายเหล่านี้ มันเป็นอันตรายนะครับและมันอาจจะทำให้เหรียญหายก็ได้ ซึ่งเหตุผลนี้ผมดูงงๆนะครับเครือข่ายนี้มีอะไรบ้างนะครับคือ Binance Smart Chain แล้วก็ Terra นะครับแล้วก็ Solana นะครับมี3เชนเลยนะครับอยู่บนข้อมูลของ Coin Market Cap ซึ่ง ทาง ทีมงานของ Shiba Inu ได้ออกมาเตือน Coin Market Cap ว่า ทำข้อมูลให้ถูกต้องหน่อยนะครับกลัวว่าคนเข้าใจผิด นะเพราะชิบะเนี่ยอยู่ในเครือข่ายของ Ethereum อย่างเดียว นะครับและคนจะเข้าใจผิดคือไปโอนข้ามเครือข่ายจนทำให้เกิดเหรียญหายได้นะครับฉะนั้นทาง CoinMarketCap ก็เลยออกมานะครับรับมือกับสื่อว่าเขาเนี่ย นะครับออก เชนต่างๆเนี่ยมามากกว่า Ethereum นะตั้งใจที่จะทำให้เครือข่ายต่างๆเนี่ยนะครับสามารถ cross ข้ามเชนกันได้ นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับคำพูดเหล่านี้นะครับดูวกไปวนมาแก้ตัวไปแก้ตัวมาจนทำให้ ตกลงแล้วปัญหาน่าจะเป็น CoinMarketCap เนี่ย ให้ข้อมูลและรายละเอียดผิด นะครับให้ข้อมูลและรายละเอียดผิดนะผมย้ำประมาณนี้นะครับจนทำให้ชิบะเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาวะนะครับที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกนะครับกับบรรดาชุมชนและคนที่เป็นสาวกของชิบะต้องออกมา ร้องเรียกนะครับหรือเรียกร้องให้ CoinMarketCap แก้ไขเครือข่ายให้ถูกต้องนะครับและชิบะในวันนี้นะครับราคาตกต่ำมากนะครับกลับลงมาที่ 2,700 อีกเรียบร้อยนะครับ04ตัวนะครับ 2,700 ดอลลาร์นะครับถ้าทาง จะไม่รอดนะครับไม่รอดหมายความว่า ราคาเนี่ยจะตกต่ำไปประมาณนี้นะครับจนกว่าจะประชุม เสร็จนะครับของ เฟดนะครับแล้วก็เรื่องของ Evergrande ในเดือนนี้ปลายเดือนนี้ต้องเคลียร์ให้เสร็จนะครับถ้าเกิดเคลียร์ไม่เสร็จเนี่ย เรื่องใหญ่นะครับจะเป็นเรื่องที่ปวดหัวอีกนะในตลาดคริปโตนะครับเราก็หวังว่าการประชุมในปลายเดือนเนี่ยจะทำให้ทิศทางการลงทุนของ คริปโตเคอเรนซีนะครับจากทองคำมาเปลี่ยนเป็นคริปโตบ้างนะครับรู้สึกว่า3เดือนนี้ทนไม่ไหวแล้วนะครับและเราก็ ไม่อยากนะครับที่จะให้มันอยู่อย่างนี้ต่อไปนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับใครนะผมบอกประมาณนี้นะครับและ วาฬนะครับมันก็เป็นผลดีกับวาฬนั่นแหละแต่มันไม่เป็นผลดีกับพวกเรานะครับดังนั้นเรามีหลักสูตรอันหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาช่วยคือหลักสูตรเรื่องของ เหรียญต้นน้ำนะครับจะเป็นการลงทุนแบบรูปแบบใหม่นะครับคิด mindset แบบใหม่จัดเงินลงทุนแบบใหม่กับเหรียญต้นน้ำ นะครับผมเน้นย้ำนะว่าหลักสูตรของผมนะครับก็ทำมาเพื่อคนที่อยากจะเรียนส่วนใครที่ไม่อยากจะเรียนแล้วรู้แล้วแต่มาเกรียนคีย์บอร์ด ผมย้ำนะว่ามีบทลงโทษนะครับผมอาจจะบล็อกคุณออก จากช่องเลยนะครับผมไม่ ไม่มีอารมณ์ดีนะหรือว่าอารมณ์เสียนะครับและก็ไม่ชอบมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เสียมารยาท นะครับผมก็ไม่รู้ว่าไปขัดผลประโยชน์ใครหรือเปล่านะครับที่เปิดหลักสูตรเองแล้วไม่มี การพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆนะครับตลอดนะเพื่อจะช่วยนักเรียนนะครับเน้นย้ำนะว่าต้องช่วยกันจริงๆนะครับไม่ใช่เปิดหลักสูตรมาแล้วให้ คนดูแต่วิดีโอนะครับต้องมี follow up ด้วยนะครับเพราะว่าในหลักสูตรเราก็จะมีการพูดคุยกันทุกเดือนนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยในห้องได้ นะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ผมเน้นย้ำนะว่า สู้ๆนะครับสถานการณ์คริปโตตอนนี้ไม่ได้สู้ดีนะเท่าไหร่นะครับหวังพึ่งได้อย่างเดียวเหรียญ Baby Doge นะครับแล้วก็มีทีท่าว่าจะพุ่งแหลกด้วยนะครับและก็มีการเทขายแหลกด้วยเหมือนกันนะครับก็บอกไว้ประมาณนั้นนะครับเราเสร็จแล้วผมก็ฝากทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มและ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community สามารถเข้ามาทักได้ที่เพจนะครับแล้วก็ส่งลิงก์มาได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ส่งรายละเอียดไปให้นะครับแล้วเรามีเหรียญ Starnet นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของเราเน้นย้ำนะไม่ได้เชิญชวนในการลงทุนนะครับถ้าเกิดจะลงทุนเข้าไปศึกษาก่อนเพราะทุกอย่างมีความเสี่ยง นะครับคุณต้องรับมือกับมันให้ได้นะครับความเสี่ยงทุกอย่างในการลงทุนของคุณ แนะนำเลยนะครับว่าลองดูนะครับกับการลงทุนแล้วจะทำให้ คุณมีประสบการณ์ในการลงทุนพวกเหรียญต้นน้ำเนี่ยมากขึ้นนะครับ จุดเด่นของ Starnet มีอะไรบ้างนะครับ1คือ เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับเป็น business model หรือธุรกิจที่ เขาออกเหรียญนี้มา อุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญเผา 3% ราคาเริ่มต้นคือ 0.04 ตัว 4,000 กว่าดอลลาร์นะครับก็สามารถซื้อเอาไว้ได้นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับลองดูนะครับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลงทุนกับเหรียญพวกนี้ได้นะครับลองเข้าไปศึกษากันละกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับที่จะติดตามด้วยกันและผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ